ปั๊มลมตัวนี้มาด้วยอาการมอเตอร์ไหม้ค่ะ หลังจากที่เราพันขดลวดมอเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาประกอบมอเตอร์เข้าที่ตัวปั๊มลมกัน ปั๊มลมตัวใหญ่มากค่ะ และมอเตอร์ที่ใช้ก็เป็นมอเตอร์สิบแรงเลย ตัวช่วยของเราในวันนี้ก็คือบล็อกไฟฟ้ากระแทกไร้สาย หนึ่งทับสอง นิ้ว จากแบรนด์ Dong Cheng ค่ะ เปิดกล่องมาด้านในก็จะมีใบรับประกันคู่มือการใช้งานบล็อกหนึ่งตัว แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์จำนวน สอง ก้อนและแท่นชาร์จค่ะ มีลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสอง และตะขอเกี่ยวให้ด้วย เสียงนิ่มมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มประกอบมอเตอร์กันเลยค่ะ ยกมอเตอร์ที่เราพันเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ไปที่ทุ่น ขั้นตอนนี้เราต้องระวังอย่าให้ทุ่นโดนขดลวดค่ะ ค่อยๆขยับนะคะ จนตัวมอเตอร์มันไปชิดกับฝาครอบอีกฝั่งหนึ่ง เพลาอีกด้านของมอเตอร์จะติดอยู่กับมู่เล่ค่ะ ซึ่งก็จะพ่วงไปกับสายพานเพื่อขับหัวปั๊ม ฝาครอบฝั่งนี้จะติดตัวครอบสายพาน บล็อกเราเข้าไม่ถึงเราต้องใช้เป็นประแจปากตายขันค่ะ เมื่อเราขันน็อตยึดฝาครอบฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาประกอบฝาครอบอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ใช้ค้อนค่อยๆตอกค่ะ เพราะมันติดลูกปืนแล้วมันก็จะแน่นมากด้วย จากนั้นเราก็ขันน็อตยึดได้เลยค่ะ ซึ่งเทคนิคการขันเนี่ยเราจะไม่ขันแน่นทีเดียว เราต้องขันให้มันแน่นไปพร้อมๆกันทั้งสามตัว ได้เวลาใช้ตัวช่วยของเราแล้วค่ะ
บล็อกไร้สาย Dong Cheng แรงบิดขันคาย หกร้อยแปดสิบสอง นิวตัน
ปรับความเร็วรอบได้ถึง สาม ระดับ ตอบสนองต่อความต้องการการทำงานที่แตกต่างกัน ซึ่งวันนี้เราขันน็อตยึดมอเตอร์เราปรับไปที่โหมด L ค่ะ หรือเบอร์ต่ำสุด การขันน็อตมอเตอร์เราไม่ต้องการแรงบิดที่สูง ฉะนั้นปรับไปที่รอบต่ำก็เพียงพอแล้วค่ะ
และสำหรับคุณพี่ท่านใดที่ต้องการนำไปขันงานหนักงานล้อรถยนต์รถกระบะ
บล็อก Dong Cheng ตัวนี้ก็เอาอยู่ค่ะ แรงบิดขนาดนี้ขันเครื่องซักผ้าได้สบายเลยนะคะ อัตราการกระแทกต่ำสุดเขาอยู่ที่ สองพันหกร้อย รอบต่อนาที แต่ถ้าสูงสุดเนี่ยอยู่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเลยค่ะ เมื่อเราขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่ยางกันฝุ่นกันค่ะ จากนั้นก็หมุนเพลาให้ร่องลิ่มมันอยู่ด้านบน และขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ใบพัดกันค่ะ ใช้ค้อนตอกเข้าไปเลยนะคะ และล็อกใบพัดด้วยแหวนล็อกเพลาค่ะ และบล็อก Dong Cheng ที่สามารถปรับความเร็วรอบได้หลายระดับ เราสามารถใส่หัวแปรงเพื่อทำเป็นไขควงในการขันได้ด้วยค่ะ โดยที่การขันน็อตหรือขันสกรูทั่วไปเราก็จะปรับไปที่โหมดต่ำเบอร์ L ค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ใส่ฝาครอบใบพัด ซึ่งฝาครอบตัวนี้ก็จะมีน็อตยึดสามตัวนะคะ หมุนให้รูน็อตมันตรงค่ะ จากนั้นเราก็ขันน็อตได้เลย แบรนด์ Dong Cheng เขามียอดขายอันดับหนึ่งในประเทศจีน สิบสอง ปีซ้อน ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ บริษัทเกียงไทยวัฒนากรุ๊ปได้นำเข้าและจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการค่ะ บล็อกกระแทกไร้สาย หนึ่งทับสอง นิ้ว ยี่สิบ โวลต์ที่เราใช้อยู่นี้จะเป็นรุ่น DCPB สี่แปดแปด Type EM ค่ะ และขั้นตอนนี้เราก็กำลังขันน็อตยึดมอเตอร์และประกอบโครงเครื่องปั๊มลม งานซ่อมเนี่ยเราควรมีบล็อกติดไว้ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนค่ะ จากการที่ได้ใช้บล็อก Dong Cheng นะคะ ก็รู้สึกว่าตัวมันเล็กกระทัดรัด แล้วก็จับถนัดมือค่ะ น้ำหนักก็เบาด้วย เมื่อยึดมอเตอร์ยึดโครงเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปต่อสายไฟแล้วนะคะ ตัวนี้ใช้เป็นไฟสามเฟสค่ะ ก่อนที่เราจะไป test ไฟเราก็จะใส่ฝาครอบสายพานก่อน และโดยส่วนใหญ่แล้วมอเตอร์ที่เป็นสามเฟสนะคะ ถ้าไหม้มาก็จะเกิดจากอาการไฟ ขาดเฟสค่ะ
ฉะนั้นผู้ใช้งานก็จะต้องแก้ที่ต้นเหตุนะคะ ต้องไปเช็คที่ไฟของตัวเองด้วย
ต่อให้เราพันขดลวดใหม่ไป ถ้าลูกค้าไม่เช็คที่ไฟมันก็จะไหม้มาอยู่ดีค่ะ ตัวบล็อก Dong Cheng เขามีไฟส่องสว่างขณะทำงานด้วยนะคะ เวลาเราทำงานในที่มืดนะคะ ก็จะช่วยให้เรามองเห็นชิ้นงานได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ใส่ฝาครอบเสร็จแล้วเราพร้อมที่จะไป test ไฟกันแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ต้องลากไปใกล้ๆค่ะ เพราะสายไฟมันสั้นทดลองจ่ายไฟเข้าค่ะ แล้วก็ดูด้วยว่ามันหมุนถูกทางไหม ถ้าเรา test แล้วมันหมุนกลับทางก็ให้เราสลับสายไฟค่ะ เพราะมันเป็นไฟสามเฟสมันก็จะสลับกันได้ ซึ่งการ test ปั๊มลมเราก็จะปั๊มให้ลมมันเต็มถังแล้วดูว่ามันตัดการทำงานหรือเปล่า เมื่อลมเต็มถังแล้วเราก็ลองปล่อยลมออกดูค่ะ ซึ่งมันแรงมากเลยนะ เราจะปล่อยลมทิ้งไปเรื่อยๆจนกว่าเครื่องมันจะปั๊มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ แบบนี้ถือว่าใช้ได้ เก็บสายไฟยังไม่เสร็จเท่านี้นะคะ เราจะต้องไปประกอบตัวฝาครอบสายไฟด้วย ปิดฝาครอบสายไฟค่ะ แล้วก็ใช้บล็อกของเราขันน็อตนะคะ ยึดให้ครบเลยค่ะ บล็อกกระแทกไร้สาย Dong Cheng ใช้ดีมากๆเลยค่ะ หาซื้อได้ที่ร้านฮาร์ดแวร์ รวมถึงช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม